พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 3 มิถุนายน ระลึกถึงนักบุญชาญหลวงก้าและเพื่อนมรณสักขี บทอ่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ 20 ข้อ 17 ถึง 27 เวลานั้น เปาโลส่งคนจากเมืองมิเลทัสไปยังเมืองเอเฟซัส เพื่อเชิญบรรดาผู้อาวุโสของพระศาสนจักรมาพบ เมื่อเขาเหล่านั้นมาถึง เปาโลพูดว่า ท่านทั้งหลายรู้ว่า ตลอดเวลาตั้งแต่วันแรกที่ข้าพเจ้าเข้ามาในแคว้นอาเซีย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนต่อท่านอย่างไร ข้าพเจ้ารับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความถ่อมตนอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าต้องร่ำไห้เป็นทุกข์และเสี่ยงชีวิตจากการที่ชาวยิววางแผนปองร้ายข้าพเจ้า ท่านทั้งหลายรู้ว่า ข้าพเจ้าไม่เคยละเลยสิ่งใดที่เป็นประโยชน์แก่ท่าน ไม่เคยหยุดเทศและสอนท่านในที่สาธารณะและตามบ้าน ข้าพเจ้าเชิญชวนทั้งชาวยิวและชาวกรีกอย่างแข็งขันให้กลับใจมาหาพระเจ้า และให้มีความเชื่อในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา บัดนี้ข้าพเจ้ากำลังจะไปกรุงเยรูซาเล็มตามพระบัญชาของพระจิตเจ้า ไม่รู้ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้เพียงว่าพระจิตเจ้าทรงเตือนข้าพเจ้าในทุกๆเมืองว่า โซ่ตรวนและความยากลำบากกำลังรอข้าพเจ้าอยู่ แต่ข้าพเจ้าไม่คิดว่า ชีวิตของข้าพเจ้ามีค่าสำหรับข้าพเจ้าเท่ากับการที่ข้าพเจ้าได้วิ่งถึงปลายทางและทำให้ภารกิจที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าสำเร็จไป คือการเป็นพยานประกาศข่าวดีแห่งพระหรรษทานของพระเจ้า ข้าพเจ้าผ่านมาประกาศพระอาณาจักรแก่ท่านทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้ารู้ว่า ท่านทุกคนจะไม่เห็นหน้าข้าพเจ้าอีก ดังนั้น วันนี้ข้าพเจ้าขอประกาศยืนยันแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านผู้ใดไม่รอดพ้น ข้าพเจ้าก็ไม่รับผิดชอบ เพราะข้าพเจ้าไม่ได้ละเลยที่จะประกาศพระประสงค์ทั้งหมดของพระเจ้าแก่ท่าน บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นบทที่ 17 ข้อ 1 ถึง 11 เวลานั้น เมื่อพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ดังนี้แล้ว ทรงเงยพระพักตร์ขึ้นเบื้องบนตรัสว่า ข้าแต่พระบิดา ถึงเวลาแล้ว โปรดประทานพระสิริรุ่งโรจน์กับพระบุตรของพระองค์เถิด เพื่อพระองค์จะทรงรับพระสิริรุ่งโรจน์จากพระบุตร ดังที่พระองค์ได้ประทานอำนาจกับพระบุตรเหนือมนุษย์ทั้งมวล เพื่อพระบุตรจะได้ประทานชีวิตนิรันดรกับทุกคนที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้ ชีวิตนิรันดรคือการรู้จักพระองค์ พระเจ้าแท้จริงแต่พระองค์เดียว และรู้จักผู้ที่พระองค์ทรงส่งมา คือพระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพเจ้าทำให้พระองค์ทรงได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ในโลกนี้แล้ว โดยปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จ ตามที่ทรงมอบหมายกับข้าพเจ้า บัดนี้พระบิดาเจ้าข้า โปรดประทานพระสิริรุ่งโรจน์กับข้าพเจ้า พระสิริรุ่งโรจน์ที่ข้าพเจ้าเคยมีร่วมกับพระองค์ตั้งแต่ก่อนสร้างโลก ข้าพเจ้าได้แสดงพระนามของพระองค์กับมนุษย์ที่พระองค์ทรงนำจากโลกมามอบให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นของพระองค์ และพระองค์ทรงมอบเขากับข้าพเจ้า เขาได้ปฏิบัติตามพระวาจาของพระองค์ บัดนี้เขารู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงมอบให้ข้าพเจ้านั้นมาจากพระองค์ เพราะพระวาจาที่พระองค์ทรงมอบให้ข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้ามอบให้เขาแล้ว เขาได้รับไว้และรู้แน่นอนว่าข้าพเจ้ามาจากพระองค์ และเขาก็เชื่อว่าพระองค์ทรงส่งข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนาสำหรับเขาเหล่านี้ ข้าพเจ้าไม่ได้อธิษฐานภาวนาสำหรับโลก แต่สำหรับผู้ที่พระองค์ทรงมอบให้ข้าพเจ้า เพราะเขาเป็นของพระองค์ ทุกสิ่งที่เป็นของข้าพเจ้าเป็นของพระองค์ ทุกสิ่งที่เป็นของพระองค์ก็เป็นของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าได้รับสิริรุ่งโรจน์โดยทางเขา ข้าพเจ้าไม่อยู่ในโลกอีกต่อไป แต่เขายังอยู่ในโลก และข้าพเจ้ากำลังกลับไปเฝ้าพระองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระราชทานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ บทอ่านที่1และบทอ่านที่2พูดถึงการร่ำลา พระเยซูเจ้าทรงลาบรรดาศิษย์ของพระองค์ในช่วงรับประทานอาหารค่ำครั้งสุดท้าย ส่วนเปาโลร่ำลากลุ่มคริสตชนของเมืองเอเฟซัส หลังจากที่เปาโลออกจากโครินธ์แล้วท่านก็ไปทำงานที่เอเฟซัส แล้วก็อยู่ที่นั่นเป็นเวลานาน ที่เอเฟซัสท่านถูกชาวยิวเบียดเบียนอย่างรุนแรงจนกระทั่งในการเดินทางครั้งต่อมา ท่านไม่สามารถกลับมาที่เมืองเอเฟซัสได้อีก ท่านหยุดอยู่ที่เมืองมิเลตัสซึ่งเป็นเมืองชายทะเล อยู่ไม่ห่างจากเอเฟซัสมากนัก แล้วท่านก็ได้ส่งคนไปเชิญผู้อาวุโสของคริสตจักรให้มาพบ เมื่อผู้อาวุโสมาพร้อมหน้ากันแล้วท่านก็ได้โอวาทอำลาพวกเขา ตัวบททำให้เราสัมผัสความรู้สึกของเปาโลได้ เป็นความรู้สึกเศร้าโศกเพราะท่านกำลังจากพวกเขาไป เปาโลพูดว่าตั้งแต่วันแรกที่ข้าพเจ้าเข้ามาในแคว้นเอเชีย ตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้ประพฤติกับท่านอย่างไร ไม่จำเป็นต้องทบทวนคำสั่งสอนที่ท่านได้สั่งสอนพวกเขา ประโยคต่อไปนี้สำคัญมากครับ ข้าพเจ้าได้รับใช้พระเจ้าด้วยความถ่อมใจด้วยน้ำตาและด้วยการทดลองซึ่งได้เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าเพราะการคิดร้ายของพวกยิว พระคุณเจ้าคาร์โลมาริยามาริตินีได้อธิบายข้อความตอนนี้ไว้อย่างน่าฟัง คือเปาโลรับใช้พระเจ้า ท่านไม่ได้บอกว่ารับใช้พี่น้อง สิ่งที่เปาโลกระทำคือรับใช้พระเจ้าและโดยการรับใช้พระเจ้าเปาโลก็รับใช้พี่น้องด้วย เรื่องนี้เป็นข้อคิดที่น่าสนใจเพราะผู้ที่ทำงานให้กับพระเจ้ามุ่งที่พระเจ้าและการรับใช้พระเจ้านี่แหละที่ทำให้เขารับใช้พี่น้องด้วย แต่เป้าหมายสูงสุดคือพระเจ้ารับใช้ด้วยความถ่อมใจด้วยความสุภาพถ่อมตนโดยเลียนแบบพระเยซูเจ้าผู้มีใจสุภาพอ่อนหวานและอ่อนโยน รับใช้ด้วยน้ำตา เวลาที่เปาโลเขียนเรื่องนี้ท่านพูดถึงน้ำตา ซึ่งแสดงว่าเปาโลคงจะมีความทุกข์มากทีเดียวในการประกอบพันธกิจการประกาศพระวาจาที่เมืองเอเฟซัสและแถบเอเชีย จนท่านบอกว่าขณะที่กำลังเขียนอยู่นี้ท่านเขียนพร้อมทั้งน้ำตา แสดงว่าจิตใจของท่านมีความเศร้าโศกเป็นทุกข์อย่างมาก แน่นอนความสุขความยินดีเกิดจากการทำงานก็ย่อมมีแต่ตอนนี้เป็นตอนหนึ่งที่เปาโลแสดงความรู้สึกของท่านออกมาว่า เป็นความทุกข์ทรมานในการรับใช้ เป็นการรับใช้พร้อมกับการถูกทดลองซึ่งได้เกิดขึ้นกับท่านจากการคิดร้ายของพวกยิว ท่านสารภาพออกมาว่าที่เอเฟซัสท่านรู้สึกผิดหวังและถูกชาวยิวเบียดเบียน แต่ท่านไม่ได้ละเลยสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเขา ท่านใช้วิธีสอนในที่สาธารณะตามบ้าน การเป็นพยานเพื่อชาวยิวและชาวกรีกจะกลับใจมาหาพระเจ้าและมีความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า เปาโลสารภาพว่าด้วยการดลใจของพระจิตเจ้าท่านกำลังจะไปกรุงเยรูซาเล็ม ดูเหมือนว่าชีวิตของเปาโลใกล้ชิดกับพระจิตเจ้ามากทีเดียว เพราะท่านจะพูดบ่อยๆว่าพระจิตเจ้าดลใจให้ท่านทำสิ่งนั้นให้ทำสิ่งนี้ หรือพระจิตเจ้าบอกว่าอย่าเข้าไปในเมืองนั้นเมืองนี้ แสดงว่าพระจิตเจ้าทรงนำทางในการทำงานของท่าน เช่นเดียวกับพระเยซูเจ้า พระจิตของพระเจ้าประทับอยู่ในพระองค์และทรงนำทางในการทำงานของพระองค์ พระจิตเจ้าได้เป็นพยานกับข้าพเจ้าในเมืองต่างๆว่าโซ่ตรวนและการทรมานกำลังคอยท่าข้าพเจ้าอยู่ ดังนั้นเปาโลจึงได้รับการเตือนอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปที่ไหนท่านจะประสบความยากลำบาก มีโซ่ตรวน มีการทรมาน มีคุก มีการคุมขัง รอคอยท่านอยู่ เปาโลกล่าวว่า แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่าชีวิตมีความสำคัญหรือค่าใดๆสำหรับข้าพเจ้าเลย ขอเพียงให้ไปถึงปลายทาง ด้วยประกอบภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากพระเยซูเจ้าจนสำเร็จ ซึ่งภารกิจนั้นก็คือการเป็นพยานถึงข่าวดีถึงพระหฤทัยของพระเจ้า ท่านผู้ฟังครับ ในการทำงานรับใช้ เรามักได้ยินคำว่ารับใช้พี่น้องของเรา วันนี้เราได้ยินความคิดใหม่จากเปาโล คือเป้าหมายหลักของการรับใช้คือพระเจ้าไม่ใช่พี่น้อง และในการรับใช้พระเจ้านั้น เราก็รับใช้พี่น้องของเราด้วย บุคคลที่จะต้องทำให้พอใจคือพระเจ้าเป็นอันดับแรก ไม่ใช่ให้พี่น้องพอใจเป็นอันดับแรก ความคิดนี้อาจจะเป็นความคิดใหม่ที่เราไม่ค่อยได้ไตร่ตรองเท่าไหร่นัก ดังนั้นการที่เราคิดเหมือนนักบุญเปาโลจะช่วยเราให้ทำงานของเราอย่างดีพร้อมกับเพื่อนพี่น้องของเรา เพราะในยามที่เราประสบความยากลำบากนั้น เราคิดถึงพระเจ้า เราคิดว่าเรารับใช้พระเจ้า เรามุ่งไปที่พระองค์ เป็นพระองค์ที่จะเป็นผู้ประทานรางวัล ประทานพลังให้กับการทำงานของเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน